วิธีปฏิเสธคนยืมเงินอย่างมีชั้นเชิง สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้ง วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงปัญหาโลกแตกที่หลายคนต้องเคยเจอ นั่นคือการที่เพื่อนหรือคนใกล้ชิดมาขอยืมเงิน เชื่อว่าหลายคนคงเคยตกอยู่ในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกแบบนี้ จะให้ก็กลัวไม่ได้คืน จะไม่ให้ก็เกรงใจ วันนี้ผมมีวิธีการในทางปฏิบัติมาฝากกัน ว่าเราจะปฏิเสธอย่างไรให้สุภาพ และมีชั้นเชิงไปดูกันเลย ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนว่าทำไม การให้ยืมเงินถึงเป็นเรื่องที่อึดอัดใจนัก อย่างแรก เรื่องเงินทองเป็นเรื่องส่วนตัวครับ น้อยคนนักที่จะเปิดเผยสถานะทางการเงินของตัวเอง ให้คนอื่นรู้ ดังนั้น เมื่อมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ มันเลยเกิดความกระอักกระอ่วนใจขึ้นมา ยิ่งถ้าเป็นคนที่เราสนิทมาก ก็ยิ่งยากที่จะปฏิเสธ อีกอย่างการให้ยืมเงิน มันเปลี่ยนสถานะความสัมพันธ์ของเรา จากเพื่อนกลายเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ไปโดยปริยาย มันเลยมีความคาดหวังเข้ามาเกี่ยวข้องเช่น เราคาดหวังว่าเขาจะคืนเงินตามกำหนด แต่เขาอาจจะไม่ได้คิดแบบนั้น ทำให้เกิดปัญหาตามมาได้ ทีนี้มาถึงวิธีปฏิเสธแบบมีชั้นเชิงกันบ้าง ผมมีเคล็ดลับมาฝากดังนี้ ข้อแรกรักษาสถานะทางการเงินให้เป็นส่วนตัว ถ้าเราโพสต์ชีวิตหรูหราลงโซเชียลบ่อย คนอื่นก็จะคิดว่าเรามีเงินเหลือเฟือ ทำให้มีคนมาขอยืมเงินได้ง่ายๆ ข้อ 2 พิจารณาความสัมพันธ์กับผู้ขอยืม ถ้าเป็นคนไม่สนิท ก็ปฏิเสธไปตรงๆได้เลย แต่ถ้าเป็นคนสนิท ก็ต้องใช้คำพูดที่ระมัดระวังหน่อย ข้อ 3 อย่าถูกกดดันให้ตอบตกลง ให้เวลาตัวเองคิดทบทวนก่อน อย่าให้ความเกรงใจมาทำให้เราเดือดร้อนภายหลัง ข้อ 4 บอกไปตรงๆว่า เรามีกฎส่วนตัวที่ไม่ให้ยืมเงิน วิธีนี้ตรงไปตรงมา และไม่ทำร้ายความรู้สึกของอีกฝ่าย ข้อ 5 ฝึกพูดปฏิเสธ เตรียมคำพูดไว้ล่วงหน้าเช่น ช่วงนี้มีงบประมาณค่อนข้างจำกัด ไม่สามารถให้ใครยืมเงินได้ ไม่งั้นตัวเราเองก็เดือดร้อน ข้อ 6 ให้เวลาตัวเองคิดหาคำตอบที่เหมาะสม โดยเฉพาะกับคนในครอบครัว อย่าเพิ่งตอบตกลงใครว่าจะให้ยืมเงินอย่างรวดเร็ว ข้อ 7 อธิบายสถานการณ์ทางการเงินของเรา อย่างตรงไปตรงมาและใจเย็น อาจจะเสนอความช่วยเหลือในรูปแบบอื่นเช่น แนะนำแหล่งเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ หรือช่วยหางานพิเศษให้ และข้อสุดท้ายยืนหยัดในคำตัดสินใจของเรา ถ้าเขายังคงตามรบเร้า ก็ต้องหนักแน่น อย่าใจอ่อน ไม่ให้ก็คือไม่ให้ แต่ยังคงสุภาพ ผู้ขอยืมอาจแสดงปฏิกิริยาในทางลบเช่น โกรธ เสียใจ หรือแสดงท่าทีไม่พอใจ การรับมือกับสถานการณ์เช่นนี้ต้องใช้ความอดทน และความเข้าใจอย่างมาก สิ่งสำคัญคือการควบคุมอารมณ์ของคุณเอง และไม่ตอบโต้ด้วยอารมณ์เช่นกัน พยายามรับฟังสิ่งที่พวกเขาพูด และแสดงความเห็นอกเห็นใจต่อความรู้สึกของพวกเขา การตอบปฏิเสธโดยไม่ลังเลเป็นสิ่งสำคัญ คุณไม่ควรหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้า หรือพยายามบ่ายเบี่ยง เพราะจะทำให้สถานการณ์แย่ลง การตอบปฏิเสธอย่างชัดเจน และเด็ดขาดจะช่วยให้ผู้ขอยืมเข้าใจ และไม่รบกวนคุณอีก ผมเข้าใจการปฏิเสธคนใกล้ชิดเป็นเรื่องยาก แต่คุณต้องจำไว้ว่าการรักษาสัมพันธภาพที่ดี ไม่ได้หมายถึงการยอมทำทุกอย่างตามที่พวกเขาต้องการ คุณมีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธหากคุณไม่สะดวก หรือถ้าคุณคิดว่าการให้ยืมเงินจะส่งผลเสียต่อคุณในอนาคต การสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาและจริงใจ เป็นสิ่งสำคัญ คุณควรแสดงความเห็นอกเห็นใจต่อสถานการณ์ของพวกเขา แต่ก็ต้องยืนยันในจุดยืนของคุณอย่างชัดเจน และนี่คือการปฏิเสธคนยืมเงินอย่างสุภาพและมีชั้นเชิง หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณ สิ่งสำคัญคือการรักษาสัมพันธภาพที่ดีกับคนรอบข้าง ในขณะเดียวกันก็ต้องดูแลตัวเอง อย่าเป็นเจ้าหนี้ใครง่ายๆ เพราะปัญหาจะตามมาอีกมากมาย ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำวิดีโอดีๆ แบบนี้ต่อไป สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน